สวัสดีนะคร
สวัสดีค่ะ
ับวันนี้เราก็อยู่ร้านเดอะเบสนะครับสาขา V Square Plaza ชั้นใต้ดินนะครับ วันนี้เราทั้งสองนะครับ ผมบอยแล้วก็
ปลายฟ้าค่ะ
ครับวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ จะเป็นโน้ตบุ๊ก
ใช่
ตัว Swift X นะครับของ Acer ตัวนี้ให้ดูสีก่อนเลยเนาะน้องปาย
โอ้ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ
สวยไหมครับตัวนี้
สวยมากเลย เป็นสี Exclusive นะคะลูกค้า
ตัววัสดุทำมาจากอะไรครับน้องปายตัวนี้
ตัวนี้ทำมาจากอลูมิเนียมค่ะ ก็คือวัสดุตัวนี้เนี่ยเอามาทำมาจากเครื่องบินใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นคาร์บอนแมกนีเซียมอลูมิเนียมครับน้ำหนักเบาตัวนี้สเปคหลักๆของตัวเครื่องเป็นไงครับน้องปลายฟ้าครับ
ถ้าเกิดสเปคหลักๆตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว CPU Ryzen 7 นะคะ แล้วก็เป็นตัวการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce นะคะ แล้วก็ RAM 16 ค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ Storage 512 GB นะคะ เป็น SSD M.2 ค่ะ Display นะคะ 14 นิ้วค่ะ แล้วก็เป็น Full HD IPS ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีข้อดีก็คือมีทั้ง Windows แท้แล้วก็ Office แท้แถมให้ค่ะ
ที่ได้ข่าวว่าตัวนี้หน้าจอ RGB สูงใช่ไหมครับประมาณเท่าไหร่ครับ RGB ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือRGB 100 เลยค่ะสีตรงกับของจริงเลยค่ะตัวนี้
โอ้โหสุดยอดเลยครับตัวนี้ แล้วการ์ดจอตัวนี้ก็รองรับเกมด้วยใช่ไหมครับเป็นใช้เป็น GTX เลยเนาะ 1650 4 กิก
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือ
สมมติพี่ทำงานคืนอย่างเงี้ยที่เจอปัญหาว่าตัวคีย์บอร์ดอ่ะมันมืดทำให้เปิดไฟบางทีเราเปิดไฟ
ค่ะ
ลูกกวนอะไรเงี้ยครับแล้วเกิดตัวเนี้ยเราทำงานคือเราเปิดไฟได้ไหมตัวคีย์บอร์ด
เปิดไฟได้นะคะ แล้วก็
กดตัวไหนครับเนี่ยอ๋อ
กดตัวนี้กดที่ F8 ได้เลยค่ะ
โอเคครับแล้วก็อันนี้คือตุ่มอะไรครับ
ตัวนี้นะคะจะมีข้อดีก็คือสแกนนิ้วได้ค่ะลูกค้าใช่
สุดยอดเลยตัวนี้แล้วกล้องได้ข่าวว่าความคมชัดสูงด้วยเป็น Full HD ครับ
ใช่ ค่ะเป็น Full HD เลย
ครับ
แล้วก็อย่างตัวนี้นะคะ
แล้ว
จะมีโปรโมชั่นด้วยลดราคาใช่ค่ะ
มีโปรด้วยเหรอครับลดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ลดให้เลยนะคะ 500 บาทสำหรับลูกค้าที่เดินมาหน้าร้านนะคะ จากราคาปกติ 31,990 บาทนะคะ ลดเลย 500 บาท เหลือ 31,490 บาทค่ะ
ที่ได้ข่าวว่าตอนนี้ The Best นี่มีโปร 0% สูงสุดกี่เดือนนะครับ
อ๋อ ถ้าเกิดตอนนี้นะคะ มีโปรสูงสุดลดเลยถึง
0% กี่เดือนครับตัวนี้
0% ให้เลยนะคะ ถึง 18 เดือนเลยค่ะ
บัตรอะไรครับ 0% 18 เดือน
เป็น First Choice นะคะ
แล้วก็ถ้าเป็น PDC บัตรอื่นได้ไหมครับ
ตัวนี้จะได้
16 เดือนมั้งที่ได้ข่าว
16 เดือนใช่
ครับถ้าลูกค้าสนใจไงเข้ามาที่ร้าน The Best สาขาบิ๊กซีนะครับ
ได้
วันนี้เราสองคนก็จากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ